รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนยิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่า ในช่วงการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และพบว่ามีผู้เข้าข่ายความเสี่ยงติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนั้น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกุล มีความห่วงใย พร้อมขอให้ประชาชนและผู้ประกอบการ ป้องกันตนเองด้วยการสร้างสุขอนามัยที่ดี ซึ่งนอกเหนือจากการสวมหน้ากาก เว้นระยะห่างและล้างมือแล้วนั้น ยังต้องให้ความสำคัญต่อวัตถุดิบและกระบวนการปรุง การประกอบอาหารด้วยเช่นกัน เนื่องจากช่วงเวลานี้ ประชาชนยังมีความกังวลต่อการบริโภคอาหารทะเล หรือวัตถุดิบประเภทอื่น โดยมีแหล่งที่มาจากตลาดสดในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นจุดของการพบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จำนวนมากกว่า แปดร้อย คน สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องนี้จึงต้องแบ่งเป็นกลุ่มได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มผู้ปรุงประกอบอาหาร โดยอาหารต้องปรุงสุกดี วัตถุดิบและภาชนะต้องล้างสะอาด พ่อครัวแม่ครัวที่ประกอบอาหารต้องสวมใส่หมวกและชุดที่รักษาความสะอาด หากผู้ประกอบอาหารสัมผัสอาหาร เป็นไข้ ไอ ไม่สบาย ให้หยุดปฏิบัติงาน ภาชนะใส่อาหารต้องสะอาด สามารถใส่อาหารที่มีความร้อนได้ ถ้าอาหารชนิดมีน้ำต้องมีฝาปิดมิดชิด ตัวอาหารต้องใส่ลงในภาชนะที่ใส่อาหารได้ทั้งหมด ไม่ล้นออกมาและปิดได้สนิทกลุ่มที่สอง กลุ่มพนักงานส่งอาหาร สำหรับสถานประกอบการที่มีผู้ส่งอาหาร พบว่ามีการออกแบบให้ส่งครั้งละหนึ่งต่อหนึ่ง เพื่อให้อาหารส่งถึงมือผู้บริโภคในระยะเวลาที่กำหนด และทำให้อาหารมีคุณภาพ ต้องดูแลภาชนะบรรจุอาหารและล้างมือให้สะอาด ขณะเดียวกันต้องมีการทำประวัติและตรวจสุขภาพของกลุ่มพนักงานส่งอาหารด้วย หากไม่สบายต้องให้งดการทำงานทั้งหมด กลุ่มที่สาม คือกลุ่มผู้บริโภค ต้องตระหนักและรู้เท่าทันต่อการเลือกซื้อสินค้าและมีสุขอนามัย การบริโภคอาหารเพื่อความปลอดภัย โดยเมื่อได้รับอาหารที่ปรุงสำเร็จจากผู้ส่งอาหารแล้ว ต้องล้างมือให้สะอาด และนำอาหารไปถ่ายใส่ในภาชนะที่สะอาดทันที และอุ่นให้ร้อนอีกครั้งก่อนนำมาบริโภค แต่หากเป็นการปรุงประกอบอาหารเอง ก็เน้นการปรุงสุก เลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆ เพื่อลดความเสี่ยงปนเปื้อนของเชื้อโรค และเวลาชิมอาหาร ขอให้ใช้ช้อนที่ใช้ชิมอาหารเป็นการเฉพาะ อย่าใช้ช้อนที่ทำอาหารชิมอาหารโดยตรงเด็ดขาด เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า